แล้วก็เปิดหมุนตัวนี้ได้ด้วยนะ
เป็นฝันนะวะ
อย่างที่สองเป็นกระทะไฟฟ้านะ มีปุ่มพวกนี้
เดี๋ยวเขาจะเอาลงคลิป
จะมาดูปุ่มพวกนี้กัน มันเป็นปุ่มการต้มนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ได้ อันนี้ก็เป็นที่จับเวลาอย่างที่สองของเราค่ะ มาอย่างที่สามค่ะเป็นแก้วน้ำ นะ อย่างนี้ก็สวยค่ะ อย่างที่สี่ก็เป็นกระปุกใส่ เฉยๆนะคะ ปุกใส่นู่นใส่นี่ใส่พริกไทย อันนี้ก็เป็นตะกร้าเป็นตะกร้านะ มีปู มีผัก ชมพูเหมือนกัน มีกล้วย มีปลา มีตะกร้าตะกร้าก็สวยมากๆสีม่วง โอเค ต่อไปมา เตา มันก็จะเป็นรูปนะรูปที่เขาอันนั้นให้ แล้วทีนี้ก็มีเป็นปุ่มเป็นปุ่มเห็นไหม
ถ้าเกิดมันกล้องก็ขออภัยด้วยนะครับ
แล้วก็มีมีดนะ มีของเล่นเฉยๆนะ
อันนี้ พี่ผม
อันนี้ก็เป็นที่ตีไข่นะ
แม่ซื้อให้นะครับ
อันนี้เหมือนเป็นที่แบบที่ลวกเส้นบะหมี่อะไร เงี้ย
อันนี้ตีไข่
อันนี้ก็เป็นตะหลิว
อันนี้คือมีดนะครับ
โอเคค่ะ
ตะหลิวอะไรนะ
สำหรับ
คนอยากเล่นสนุก
วันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะคลิปหน้าค่อยเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วต่อไปจะ
มาดูของพี่ก่อน ก็ดู
สวัสดีครับผมชื่อเต้ไฟเยอร์ครับอู้จูจูบายบาย